เรามาพูดถึงผู้ที่ดูความคิด ดูใจคิดนึกก่อนงั้น แล้วดูความคิดนะเราก็ดู ดูความคิดแล้วก็เกิดว่าคิดดีคิดชั่วอะไรเนี่ยเนี่ย เราก็ดู แล้วในที่สุดพอดูมากๆเข้ามันก็เกิดก็เรียกว่าฟุ้งซ่าน <laughs> แล้วก็ไม่ควรนะ เขาบอกก็ดูกายเคลื่อนไหวดูใจคิดนึก ดูกายเคลื่อนไหวคนเคลื่อนไหวมากๆแล้วเนี่ย เคลื่อนไหวมากๆแล้วเนี่ยเราทำงานมากๆไอ้พวกสมมติว่าเราออกกำลังกายเดินมากๆยืนมากๆเดินมากๆมันก็พัฒนาในส่วนร่างกายซึ่งอยู่ภายนอก ดูใจคิดนึกก็เหมือนกันนะส่วนส่วนความคิดนึกของใจเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้น พลังใจก็เพิ่มนะแต่ก็ความคิดมันก็เพิ่มมันก็มากขึ้นมันก็เลยจะเอา มันก็เหมือนกับว่ามันก็ฟุ้งซ่านดิมันไปดูความคิดนะ เขาให้ดูอยู่ในฐานกายฐานเวทนาฐานจิตก็ให้เห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมแต่ว่าก่อนที่จะเห็นกายในกายได้เนี่ย สติเราต้องอยู่ในฐานกายเวทนาจิตให้ได้ซะก่อนเราต้องรู้จักกายรู้จักเวทนารู้จักจิตซะก่อน รู้จักกายคือกายเรานี่เองเนี่ยให้สติดูกายของเราเนี่ยทันปัจจุบันอารมณ์ในขณะนั้นเนี่ยหรือว่า กายของเรากำลังเคลื่อนไปด้วย หรือกายเราหยุดนิ่งอยู่ เราดูอย่างนี้ แล้วก็ต้องแยกระหว่างความหยุดนิ่งกับกายดิกายกับความหยุดนิ่งให้ได้กายกับการเคลื่อนไหวให้ได้ ในการยกเท้าซ้ายเสือกไปวางลงก้าวเท้าซ้ายรู้ นะมีสติรู้เท้าซ้ายก่อน ที่มันกำลังเดินอยู่ ก็นี่เราต้องแยกให้ละเอียดเข้าไปอีกมีสติเน้น คือมีตนมันนี่ก่อนที่พึ่งเราต้องมีเท้าระหว่างการเคลื่อนไหวกับระหว่างเท้า เราต้องน้อมสติมาที่เท้าก่อนเขาเรียกว่ามีตนเป็นที่เกาะที่พึ่ง จนกระทั่งสติเพิ่มสติ สติอยู่กับเท้ามากเข้าการเคลื่อนไหวแล้วเคลื่อนไหวไปตาม ธรรมชาติที่ตามเหตุการณ์ที่มันมาฉุดกระชากลากถูด้วยความจำเป็น ก็เราอาจจะเคลื่อนไหวตามกิเลส จะเดินจากตรงนี้ไปตรงโน้นเพื่อไปรับ รับแจก หรือไปธุระ แล้วเดินไปตามกิเลส กับเดินไปตามมีสติอยู่ที่กาย แต่อำนาจกิเลสยังแรงอยู่มันยังพาไป จนสติเรามีอยู่ที่กายในขณะเดินเนี่ยจนชัดเจนขึ้น สติชัดเจนที่กายขึ้นในจิตมันก็ชัดเจนขึ้นไปด้วยนะ นะมีสติระลึกรู้อยู่ที่กายเนี่ยชัดเจนขึ้นก็เรียกว่าเริ่มเริ่มเริ่มสติมีสติที่ในการเดินเนี่ยมันสมาธิในการเดินก็เริ่มเกิดขึ้น แต่ความจำเป็นที่จะต้องไปธุระ อีกสถานที่หนึ่งมันยังมีอยู่ที่เราจะต้องเดินไป เริ่มดึงสติเข้ามาเริ่มชัดเจนแล้ว จนกระทั่งสติของเราชัดเจนสมบูรณ์บริบูรณ์ปุ๊บนี่เราเดินเห็นธรรมชาติ ถึงเหตุการณ์ที่เราจำเป็นที่จะต้องไปมันก็ยังมีอยู่คือเราเดินอยู่แต่เราทันปัจจุบันอารมณ์ในขณะเดินแหละนี่คือการที่เรียกว่าเห็นกาย กายคู่เหยียดเคลื่อนไหวนี่ต้องเห็นกายอย่างนี้ เวทนาก็เหมือนกันจิตก็เหมือนกัน จิตประกอบราคะโทสะโมหะจิตคิดฟุ้งซ่าน เราก็รู้มันก็ประกอบราคะรู้ประกอบโทสะโมหะรู้ฟุ้งซ่าน เนี่ยเราเอาแค่นี้ก่อน ก็นี้เราดูฐานจิตมากๆดูจะไปดูความคิดนึกนะความคิดนึกมันเพิ่มขึ้นนะ แล้วเอาความคิดนึกเนี่ยคล้ายๆว่าเอาอารมณ์ที่มากระทบใจมาแล้วทำให้จิตของเราแส่สายไปเป็นตามสังขารคือการปรุงแต่งคิด หรือนึกไปในอดีตคือเป็นสัญญานั่นเองที่อยู่ในจิตของเรา ถ้าเราไปดูงี้ก็จิตก็พัฒนาขึ้น นะความคิดก็เพิ่มมากขึ้นเพราะเราไปดูความคิดไง เรายังไม่มีหลักพอ เพียงแต่มีหลักการที่เรียกว่าเขาสอนให้ดูกายเคลื่อนไหวใจคิดนึก คราวนี้ผู้ปฏิบัติเนี่ยอย่างไรถึงจะเรียกว่าปฏิบัติ ถ้าเราดูถ้าเรารู้จักตัวผู้รู้บ้างแล้ว เรารู้จักตัวผู้รู้แล้วเราเดินเราดูความคิดนึก จิตเราไปอยู่กับความคิดนึก จิตก็คือวิญญาณนี่ไป นะประกอบกับเจตสิกส่วนที่เป็นสังขารก็เรียกว่าจิตมีความคิดนึกวิญญาณก็คือจิต ความคิดก็คือ สังขารนั่นเอง จิตประกอบกับสังขารก็คือจิตประกอบเจตสิก เมื่อจิตประกอบกับเจตสิกในส่วนที่จะทำให้เกิดพอมากเข้ามันก็ฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านเนี่ยไอ้ตัวจิตมันก็ไปด้วยนะมันก็เข้าไปรู้ฟุ้งซ่าน เราน้อมมาดูที่จิตถ้าเรารู้จักจิตถ้าเราสามารถแยกออกได้แล้วเราก็ดูให้รู้ชัดจนกระทั่ง จิตฟุ้งซ่านเราก็รู้ชิดรู้ชัดว่าจิตฟุ้งซ่าน แล้วเราแยกเลยแยกมาสติมากำหนดที่จิตตัวผู้รู้ระหว่างผู้รู้กับความกับสังขารเนี่ยก็คือตัวที่ทำให้เราเกิดฟุ้งซ่านเนี่ยมันกำลังอยู่ด้วยกัน กับจิตของเราเนี่ย แล้วเอาสติของเราเนี่ยน้อมเข้ามา ให้เห็นตัวรู้ให้เด่นชัดขึ้น ให้นิ่งให้เฉยอยู่อย่างนั้น จนเห็นความเราไม่ทำตาม เราต้องตอนตอนนี้นะในขณะจิตเนี้ยเราต้องฝืนอารมณ์คือไม่ทำตามความฟุ้งซ่านไม่ทำตามความอยากไม่ทำตามความไม่อยากอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากเห็น นะ อยากฟังเสียง อยากลิ้มรสนะเราเราไม่ทำตามอารมณ์ละ เรารักษากายมาแล้วเราเห็นกายชัดแล้วในขณะที่เราไปด้วยความจำเป็นเราเราเดินเราเห็นมีสติเห็นกายชัดทันปัจจุบันอารมณ์เป็นคณิกะสมาธิแล้วก็เรียกว่าเต็ม เป็นเอกคตาจิต ในส่วนของกาย สติของเราเริ่มเต็มแล้วมีกำลังแล้วก็พอสติเต็มมีเต็มกำลังในในรูปที่กำลังเคลื่อนไปในเป็นปัจจุบันอารมณ์นั้นเราก็จะเห็นจิตตัวผู้รู้เด่นชัดขึ้นมา แล้วน้อมมาดูฐานจิตเราก็ต้องแยกจิตระหว่างจิตกับสิ่งที่มาประกอบกับจิตก็คือ ความคิด ความทำให้เกิดความฟุ้งซ่านว่าคิดมากๆคิดดีคิดชั่วนึกไปนึกในฝ่ายที่ดีที่ชั่วก็ตามที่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 ตัวเองเคยทำมาหรือคิดจะไปในอนาคตจะทำโน่นทำนี่ เราคิดอย่างเงี้ยความคิดเพิ่มขึ้นน่ะไอ้กำลังจิตก็ มันก็เพิ่มขึ้นไปตามลำดับมาแล้ว คราวนี้เราต้องแยกว่าเราน้อมมาที่จิตโดยเฉพาะให้ทันเหมือนกับเราดูกายให้ทัน ใช่ความคิดเนี่ยมันยังมีอยู่แต่เราน้อมมาถึงตัวผู้รู้จนผู้รู้เด่นชัดขึ้นมีกำลังมากขึ้นพอเราน้อมเราเอียง มามาทางดูตัวผู้รู้พอเราดูตัวผู้รู้เนี่ยเด่นชัดขึ้นปุ๊บเราจะเห็นความคิดมันเกิดขึ้นเราไม่ทำตามมัน สิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเราไม่ทำสิ่งใดที่เป็นสิ่งเอ้ยสิ่งที่สิ่งที่ชั่วเนี่ยเราไม่ทำสิ่งใดที่เป็นสิ่งดีเนี่ยเรารู้จักกลั่นกรองอันไหนควรทำไม่ควรทำ นะอันไหนควรทำไม่ควรทำเพราะเราต้องการตอนนี้เราต้องการจะทำความดีให้ถึงที่สุดก็คือรักษาจิตของเราไว้ ผู้มีปัญญาพึงรักษาจิตพระพุทธเจ้าท่านว่างั้นนะ เมื่อเรารักษาจิตของเราไว้เราไม่ไม่ทำไปตามอารมณ์ ความอยากความไม่อยาก ในสิ่งต่างๆเพราะจิตเราเริ่มเด่นพอเราฝืนใจสักพักหนึ่งจิตเริ่มเด่นขึ้นมามีกำลังสูงขึ้นความคิดไอ้ที่ระดับอ่อนๆ ก็จะค่อยๆที่มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่แล้วมันก็ผ่านไปนี่แล้วเราเรียกว่าเรารักษาจิตเราตัวผู้รู้ผู้รู้ก็จะเด่นชัดขึ้นไปอีกปัญญาไอ้พวกความคิดสูงๆความคิดละเอียดลึกซึ้งซับซ้อนเนี่ยมันจะเข้ามากระทบจิตอีก แล้วก็ฝืนใจไม่ทำตามมัน แล้วก็รักษาจิตของเราไว้ จนกระทั่งมันผ่านไปเราถึงจะพัฒนาได้เราจะถึงเห็นทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปได้ ถ้าเป็นวิปัสสนาก็ต้องเห็นความรู้สึกเอาความรู้สึกเป็นอารมณ์เนี่ย แล้วพอหลังจากไอ้ที่ความคิดความนึกอะไรต่อมีอะไรมันผ่านไปแล้วเนี่ยแม้กระทั่งตัวจิตเนี่ย ตัวจิตเองเนี่ยก็จะต้องถูกละออก ให้เห็นเป็นสักแต่ว่าเหมือนกับเห็นว่าเห็นกายสักแต่ว่ากายกันนี้เห็นจิตจะจิตสักแต่ว่าจิตละไม่ยึดมั่นถือมั่นในจิตตัวนี้อีก มีความรู้สึกเกิดขึ้นล้วนๆในนี่สำหรับที่แก่ไปทางปัญญา จะแก่ทางเจโตก็ต้องเห็นตัวผู้รู้ พอจนจิตสะอาดจิตแจ่มใสแล้วเนี่ยเรายกจิตสู่พระไตรลักษณ์เนี่ย ทำก็เรียกว่า ทำการประหารสัญญาลบสัญญาล้างสัญญา ทำลายอุปทานทิ้งว่างั้นเถอะทำลายอุปทานทิ้งตัวสุดท้าย นะในตัวที่ว่าจะเป็นสัญญาก็ไม่ใช่ไม่ใช่สัญญาก็ไม่ใช่เนี่ยเราใช้สติสัมปชัญญะเนี่ยตัดอุปทานไป ปล่อยวางส่งคืนสลัดคืนไป อ๋อผมก็จะเข้าใจนะว่าทำไมความฟุ้งซ่านมันมาก ก็เพราะว่าเราไปไปดูดูตามความคิดไงถ้าเราดูที่จิต และให้ความคิดมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปเราต้องแยกตรงนี้ให้ออกเพราะนั้นวิธีการแยกออกแยกให้ออกชัดเจนง่ายๆนะก็คือใช้สติให้ตรงสัมปชัญญะ แม้กระทั่งจิตก็ยึดไม่ได้แต่ก็ต้องอาศัยจิต กำหนดเข้ามามีตนเป็นที่เกาะที่พึ่งมีกายเวทนาจิตแล้วก็ธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่เกาะที่พึ่งและ นะมีตนแล้วก็มีธรรม นะสองอย่างเนี่ยมันถึงจะ แยกชัดได้เห็นรูปนามเกิดดับได้เป็นพื้นฐานขั้นต้นแล้วจนกระทั่งมรรครวมตัวประหารเป็นพระโสดาบัน อยู่รูปนามเกิดดับเรื่อยไป พอ